วันอาทิตย์ ที่ 27 สิงหาคม 2566 ในวันนี้ก็จะมี เด็กๆมา สวดมนต์ญาติโยมมาทำบุญ วันอาทิตย์นะ หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานหลายปี ในก้าวแรกเนี่ยมัน ยากเสมอนะในการ ลงมือทำการทำงานอะไรสักอย่าง แต่ถ้าไม่มีก้าวแรกในก้าวต่อไปมันก็ เกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นจะก้าวเล็กก้าวใหญ่ ก้าว ขึ้นข้างบนหรือว่าก้าวลงไปข้างล่างนะ แต่ถ้าเราได้เริ่มก้าวมันก็จะไปต่อของมันได้ ได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำงาน ในการดำเนินชีวิตหรือว่าในการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็ ไม่ต่างกันนะ อยู่ที่ว่าเรากล้าที่จะก้าวไหมอย่างนี้ อย่างจริงๆถ้าเห็นมันเป็นเรื่องธรรมดามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องนึงนะ ในชีวิตของคนเรามันก็เป็นสัตว์สังคมอยู่แล้ว โดยธรรมชาตินะ ว่าเราไม่สามารถที่จะอยู่โดดเดี่ยว เดียวดายคนเดียวได้ ยกเว้นแต่จะไปอยู่ในถ้ำในป่าคนเดียวอย่างนี้ ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านพระพุทธเจ้าท่านจึง มุ่งเน้นให้ เรานั้นได้ทั้งสองส่วน ไม่ทำแต่ประโยชน์ตนอย่างเดียวหรือว่ามุ่งแต่ ประโยชน์แต่คนอื่นอย่างเดียวประโยชน์ตัวเองไม่ได้เลยอย่างนี้ ก็ต้อง ให้มันสมดุลกันนะ เพราะว่าในเรื่องของ การ ฝึกฝนตัวเองนี่มัน สามารถที่จะ ทำได้หลายรูปแบบหลายอย่าง อย่างบนกิริยาวัตถุที่พูดเมื่อวาน ในเรื่องของการเสียสละความอดทนความ มีน้ำจิตน้ำใจ การโอบเอื้ออารีต่างๆมันเป็นแนวทาง หรือว่าเป็นวิธีการ ที่ให้เราได้มีโอกาส ที่จะได้ เพิ่มพูน บุญกุศลนะ ให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นวิธีการของแต่ละคนแต่ละท่านนี่ก็แตกต่างกันไป เหมือนกับการที่เรา ขึ้นภูเขานะ มันไม่ใช่ขึ้นแค่ทางเดียว สามารถขึ้นได้หลายทาง ทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่ ความสามารถของบุคคล บางคนมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่มันครบพร้อม ก็สามารถปีนป่ายขึ้นทางลัดได้ แต่ว่าก็อาจจะเหนื่อยหน่อย บางคนก็ต้องเดินอ้อมเป็นวงกลมขึ้น ค่อยๆไต่ระดับ ขึ้นไป อันนี้ก็อาจจะถึงช้าหน่อยนะ แล้วก็ประหยัดแรง ไม่ เหนื่อยมาก ค่อยๆไปอย่างเงี้ย เหมือนกันในการที่ เราได้ทำงาน ก็ตามได้ประพฤติปฏิบัติ กันอยู่นี่ก็ตาม มันก็มี วิธีการมีรูปแบบ มีความพอดีของมันนะ นี่เรียกว่าที่เราได้ยินบ่อยๆว่าเป็นธรรมะจัดสรรอันนี้ ที่จริงก็อยู่ที่เหตุที่เราสร้างนั่นแหละ ธรรมะท่านก็ไม่ได้มาจัดสรรอะไรหรอก แต่ว่าการกระทำของเรานั่นแหละมันจัดสรรตัวเอง นะการกระทำคำพูดความคิด ที่เราได้ลงมือปฏิบัติ ที่เราได้ดำเนินไปนี่แหละมัน จะปรับสมดุล ให้เกิดความสมดุลให้เกิดธรรมชาติ เกิดขึ้น นั้น ในครั้งที่พระพุทธเจ้าท่านทรง ตรัสรู้ธรรมใหม่ๆท่านก็ทรงพิจารณาบุคคลเหมือนกัน บุคคลนี้ ทำไมธรรมะที่พระองค์นั้นได้ตรัสรู้นี่มันลึกซึ้งมันยากที่จะเข้าถึงเหลือเกิน แล้วจะมีใครไหมที่จะเข้าถึง ก็ทรงพิจารณาว่าคนเรามีอยู่3ประเภทนะ เหมือนกับบัว คนเรามีอยู่4ประเภทนะเหมือนกับดอกบัว3เหล่าอย่างนี้ นะดอกบัวที่มันอยู่เหนือน้ำพ้นน้ำก็มีนะ อย่างคนที่เขาฝึกฝนตัวเองมานาน คนที่เขาแสวงหาทางออกแสวงหาองค์ความรู้ต่างๆ ก็มีนะ บุคคลเหมือนกับบัวที่มัน โผล่เหนือน้ำ แต่บุคคลบางประเภทก็อยู่ปริมน้ำนะ แต่ปล่อยทิ้งก็เป็นอาหารของเต่าปลา นะแต่ถ้าได้รับ แสงแดดอากาศที่มันสมบูรณ์พร้อมมันก็เติบโตขึ้นมา กลายเป็นบัวเหนือน้ำได้ บางประเภทก็ อยู่ในน้ำนะ อยู่ในน้ำก็ถ้ารอดจากปาก เต่าปลามาได้ วันเวลาที่มันเหมาะสมเหมาะควร เขาก็สามารถที่จะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำได้ ถ้าเป็นบุคคลสี่ประเภท ก็จะมี ประเภทปทัปปรมะอีกที่ว่าเป็นบัวในโคลนตมอย่างนี้ นะแต่ว่าจะในโคลนตมอะไรก็ตาม ถ้าเหตุปัจจัยมันเหมาะพร้อมเหมาะควรอย่างเงี้ยมันก็ โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำได้ พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงชี้ว่าที่จริงแล้วไม่มีใครที่ ต้องดำดิ่งอย่างนั้นไปตลอด แต่พออาศัยกาลเวลาอาศัย คุณงามความดีสิ่งแวดล้อมต่างๆ ไปบรรยายที่ทัณฑสถาน หลายครั้งนะ ไปปีแรกๆเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ในพื้นที่ไม่กี่ไร่ ไปปีหลังๆเนี่ยคนแน่น นะคุกนี่คนชอบเข้าไปอยู่ แน่นเนืองแน่น แต่เข้าไปก็เห็นถึงกระบวนการแล้วก็ การพยายามที่จะ พัฒนาผู้คนบุคลากรนะ มีการอบรมฝีมืออบรมคุณธรรมจริยธรรม อบรมทั้งกายทั้งใจนะพูดง่ายๆนะ ว่าที่จริงแล้วนี่ ชีวิตเราแค่มัน ไม่เลือกที่จะเดินทางเฉยๆเราคิดว่าอย่างนี้มันถูกอย่างนี้มันผิด เราก็เลือกเดิน บางทีเราก็กระทำลงไปด้วยความไม่รู้ด้วยความ เห็นผิด ที่มันได้ทำผิดลงไป ที่จริงก็ไม่มีใครนั้นทำถูก 100% หรอกมันก็มีผิดบ้างถูกบ้าง เป็นการลองผิดลองถูก เป็นการที่ว่า มันจะทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายของตัวเอง อย่างเช่นถ้าตั้งเป้าหมายไว้บ้าจะรวยอย่างนี้ คำว่าจะรวยมันก็เหมือนกับว่าเป็นยอดของภูเขาที่เราตั้งเอาไว้แล้ว เดี๋ยวนี้เราก็อยู่ที่คนเดินทีนี้ บางคนเดินตรงบางคนเดินอ้อมบางคนปีนป่าย ตะเกียกตะกาย บางคนก็ไปทางลัด นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปอย่างนี้นะ ผิดบ้างถูกบ้าง พอเราตั้งไว้อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราเดินไปนี่ มันก็เลยเป็นผลที่มันออกมา ดังนั้นนี่ถ้าเราเดินถูกทางเนี่ยยังไงมันก็ไปถึง จุดมุ่งหมายถ้าเราสร้างเหตุสร้างปัจจัย มันพอดีของมัน มันก็เหมาะควรของมัน ปัจจัยของความรวยคืออะไรนะ พุทธก็วางไว้ในการมีเพื่อนดี การขยันหาอดทนขยันหารักษาให้มันดี ใช้ให้มันถูกส่วนสัดส่วน มีเพื่อนที่ดี นะใช้ชีวิตที่มันเหมาะสมเหมาะควร สมาชีวิตาใช้ให้มันเหมาะควรอย่างนี้ เราก็จะเห็นว่าอ๋อวิธีการเป็นอย่างนี้ อยากประสบความสำเร็จก็ต้องอดทนขยันหมั่นเพียรอย่างนี้ นะเป็นเรื่องของการลงมือกระทำ นะเรื่องของการ ความภาคความเพียร ที่ท่านทรงชี้นำชี้แนะ ให้เราเดิน ถ้าเราเดินถูกทางแล้วทางมันก็ถูก มันก็ไปถึงจุดมุ่งหมายได้ ก็ไปถึงฝั่งได้ นี่คือ จุดเป้าหมายมุ่งหมายที่เรา ได้ตั้งเอาไว้นะ อันนี้คนที่เขาทำผิดใน ทัณฑสถานในคุกอะไรต่างๆก็จะเห็นว่าบางทีมันไม่ได้ดังใจ บางทีก็ไปทางลัดนะไปทำผิดอะไรต่างๆเกิดกลายเป็น มุมมองที่มันมืดตัน นะเรามีมุมมองแค่ด้านเดียวบางทีนะ แต่ถ้าเรามอง โลกที่มันกว้าง นะที่มันหลายด้านอย่างนี้ มันก็จะเข้าใจธรรมชาติได้ อย่างเช่นว่ามี นิทานธรรมะเรื่องหนึ่งเนี่ยนะ มีชาวนาชาว คนหนึ่งแกเลี้ยงม้าไว้ แกเลี้ยงม้าไว้ตัวหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งนี่ม้าที่แกเลี้ยงไว้นี่มันวิ่งหายเข้าป่าไป นะ แกวิ่งหายไปในป่า นะชาวบ้านเพื่อนบ้านก็ เห็นอย่างนั้นแล้วก็โอ้มาแสดงความเสียใจด้วยว่า เราอุตส่าห์เลี้ยงมันมาตั้งนานนะ เฉยๆมันก็หายไปอย่างเงี้ย นะชาวนาคนนี้แกก็ ขอบคุณมากนะที่มา แสดงความเสียใจด้วยอะไรเงี้ย แต่แกก็ว่าแกเข้าใจเข้าใจมันยอมรับได้ มันมีแล้วมันก็ไม่มีได้ มันเป็นธรรมดาอย่างนั้นนะ พอ 2-3 วันต่อมาอย่างเงี้ย ม้าที่หายไปนี่เข้าไปในป่านี่ มันกลับมานะมันกลับมา แต่มันกลับมาเนี่ยมันไม่ได้กลับมาตัวเดียว มันพาเพื่อนมาอีก5ตัวด้วยกัน นะ ชาวบ้านเนี่ยก็มาแสดงความยินดีอีกทีนี้ว่าโอ้ นี่ดีนะว่าโอ้ได้ของที่มันหายมันได้กลับมานะ แกก็ ก็ขอบคุณมากนะที่มาแสดงความ ดีใจด้วย นะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอย่างนี้ ยอมรับได้ มันจะมีมันจะไป วันต่อมา ลูกชายของชาวนาคนนี้ก็ ประสบอุบัติเหตุ นะประสบอุบัติเหตุ อยู่ตั้ง พักผ่อนพักร่างกายอยู่ตั้งหลายสัปดาห์ ชาวบ้านก็เข้ามาแสดงความเสียใจด้วย ว่าเนี่ยนะก็เสียใจด้วยว่าลูกที่เป็นที่รักเนี่ย ต้องมาประสบอุบัติเหตุพบอะไรอย่างนี้ แกก็พูดเหมือนเดิมเลยนะโอ้ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดาอย่างนั้น นะ แต่พอ อาทิตย์ต่อมาทีนี้ เกิด มี ข้าศึกนะมาบุกประชิดบ้านเมือง นะทางข้าราชการเขาต้องเกณฑ์ ชายหนุ่มชะกันไปเป็นทหาร นะ แต่ว่า คนที่รอดก็คือลูกชายของชาวนาคนนี้ ไม่ได้ไปกับเขาเพราะว่าต้องเจ็บป่วยด้วย นะ นี่คือความเป็นธรรมดาเหมือนกันนะ บางทีสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยมัน เห็นหลายด้านเห็นได้หลายด้าน เราไม่ได้มองแค่ด้านเดียว ในคนส่วนมากเนี่ยมองแค่ด้านเดียว เราคิดว่าดีแล้วมันดี บางทีเราไม่เห็นสิ่งที่ไม่ดีในดีนั้น หรือว่าบางทีเราคิดว่าไม่ดีแหละมันไม่ดี แต่ว่าเราไม่ได้มองเห็นสิ่งที่ดีในไม่ดีนั้น เช่นความเจ็บป่วยอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะ เรามองว่าไม่ดีแต่ว่าเราไม่เห็นสิ่งที่ดีที่มันอยู่ข้างในนั้น ดังนั้นนี่ในการดำเนินชีวิตของเราเราควรมอง ให้มันรอบด้านด้วย นะมันอย่างชาวนาคนนี้แหละมองอย่างให้มันรอบด้าน ไม่ใช่ว่าเรา ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วเนี่ยมันได้ทางเดียว นะคนเราเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะ มันอย่างนิ้วมือนิ้วเท้าเรามันก็สั้นยาวไม่เท่ากันนะ คนเรามันมีความแตกต่างกัน แต่ว่าเราก็นำสิ่งที่แตกต่างกันนี่แหละ นำมาดำเนินชีวิตของเรา มันมี สุภาษิตคำหนึ่งว่า พี่มีสองน้องมีสี่ ใครมีดีเอามา แบ่งกัน เอามาช่วยเหลือกัน พี่มีสองน้องมีสี่ ก็คือหมายความว่าทุกคนนะ มีกันอย่างคนละเล็กคนละน้อย ในความสามารถของบุคคลเรา อันนี้ถ้าเราเอาดีสิ่งที่เรามีนี่มาช่วยเหลือกันมา ทำหน้าที่ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นบ้านครอบครัวในองค์กรที่ทำงานอะไรก็ตาม นะ เอาสิ่งเหล่านี้มาช่วยเหลือกันมันก็จะ ทำให้ องค์กรบ้านครอบครัวนั้นนะ มีความสุขความเจริญได้ง่าย นะแต่ว่าเราไม่ได้เอาดีนั้นมาอวดกัน นะไม่ได้เอามาแข่งกันนะแต่ว่าเอามาช่วยเหลือกัน ในที่ต่างๆใน สังคมต่างๆที่เราไปอยู่ที่เราเป็นที่เรา มีเหตุมีปัจจัยที่ต้อง เป็นที่ต้องมีที่ต้องพบเจอ บุคคลที่ต้องไปอยู่สถานที่นั้นๆนะ มันก็เป็นเหตุพอดีของมัน มันจึงไม่มีคำว่าบังเอิญ ใน ศาสนานี้ ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็น ไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน นะเราจะอยู่ไหนทำอะไรก็ตามจะเล็กน้อยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตาม นะจะเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็ตาม จะเป็นชาวบ้าน นะ วณิพกยาจกพระเนจรอะไรก็ตาม ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีเป้าหมาย มีจุดมุ่งหมายของตัวเอง อยู่ที่ว่าเราจะอยู่ยังไงให้มันพอดี อยู่ยังไงให้มันดี กว่าทุกวันที่ผ่านมา พัฒนาตัวเองยังไงที่มันจะได้ไปถึงจุดมุ่งหมายได้นี่ ก็อยู่ที่เราเดินทางนี่แหละนะ ในการเดินทางในการไปสู่จุดมุ่งหมายของเราเราก็ต้องมี วิธีการมีการเดินทางแล้วมันเหนื่อยมันก็ต้องมี รู้จักเตรียมร่มรู้จักเตรียมรองเท้า รู้จักเตรียมเสื้อผ้าอาหารอะไรต่างๆอย่างเนี้ย นะมันเป็นสัมภาระ ที่เราต้องตระเตรียม ในการเดินทางไปถึงจุดมุ่งหมาย อย่างเช่นถ้าเราจะข้ามฝั่งเนี่ย เราก็จะใช้อะไรบ้างล่ะ ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นก็เสื้อชูชีพ นะใช้แพนะใช้เรืออย่างนี้ นะ ใช้สปีดโบ๊ทอะไรบานาน่าโบ๊ทอะไรบ้างนะ แล้วแต่อุปกรณ์แต่ละบุคคลนะ นั้นมันจึงมีหลาย อย่าง หลายวิธีการ แต่ว่าเราก็เดินไป นะเดินไปให้มัน วิธีนี้ไม่ได้เอาอย่างนี้ได้ไหม ถ้าอย่างนี้ไม่ได้เอาอย่างนี้ได้ไหมนะ มันไม่ต่างกันหรอกกับการที่เรามา พัฒนาตัวเองมาเฝ้าดูจิตดูใจตัวเองเนี่ย ถ้าอย่างนี้มันผิดเอาอย่างนี้ได้ไหมถ้าอย่างนี้มันไม่ดีเอาอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้มันไม่เหมาะควรอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ เราต้องรู้จักที่จะพลิกแพลง นะรู้จักที่จะ ปรับนะ สภาพปรับเหตุการณ์ ยืดหยุ่น แต่ไม่เสียหลักการนะ ปรับได้ปรับเกณฑ์ยืดหยุ่นได้แต่ว่าไม่เสียหลักการ ที่เราได้ตั้งเอาไว้นะ เราสังเกตดูเถอะเรามันจะมีอะไรให้เราได้ทำได้ศึกษาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนั่นแหละ นั่นเราเจอสิ่งกระทบอะไรต่างๆแน่นอนละว่าถ้าลงมือทำงานอย่างเงี้ยมันก็ต้องมี ข้อผิดพลาดมีการกระทบกระทั่งเป็นธรรมดา นะ ทุกคนล้วนแล้วแต่ มีข้อผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้นนะ แม้กระทั่ง การ ทำงานกับสังคมอย่างนี้ คนนี้ได้มากคนนี้ได้น้อยคนนี้ได้คนนี้ทำไมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาต่างๆเหล่านี้ตามมา ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะของ สัตว์โลก นะของคนที่ มี ความต้องการมากนะเราก็จะเห็น จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันกับเราบางที เราก็เป็นอย่างนั้นแต่ก่อน นะ เขาก็ต้องการ แดดต้องการน้ำต้องการปุ๋ยอาหาร มันก็เติบโตขึ้นมาได้ ขอแต่ว่าเราสร้างบรรยากาศ ให้มันดี นะสร้างบรรยากาศสิ่งแวดล้อมให้มันดี ถ้าเราไปบ้านเมืองที่เขาอดอยากนะ แถวบ้านเมืองที่มีเกิดภาวะสงคราม นะเกิด ทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพงอย่างนี้ ในการที่จะมาช่วยเหลือเจือจุนกันนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เพราะทุกคนก็ ต้องห่วงตัวเองเป็นหลักก่อน เอาปากท้องตัวเองเป็นหลักจะมาคิดถึงเรื่องการบุญการกุศล มันก็เป็นเรื่องยาก นะเพราะว่ามัน ไปเกิดใน กาลวิบัติ ในช่วงการเวลาที่มัน นะที่มันเสื่อมคลายที่มันถดถอยลงไป ดังนั้นถ้าเรา ทำมาได้แล้วทำอะไรช่วยกันได้แล้วก็ทำแค่นั้นแหละ ตามสติกำลังปัญญาความสามารถของเรา ซึ่งทำแล้วก็ต้องไม่ทุกข์ด้วยอันนี้สำคัญ ในการพัฒนาตนเองเนี่ย ถ้าทำแล้วทุกข์ก็ไม่ควรทำ ถ้าทำแล้ว อัตตามานะทิฏฐิมันเพิ่มพูนพอกพูนขึ้น นะอันนี้ก็ควรที่จะ กลับมาสำรวจ กลับมา ตรวจสอบ ถ้าทำแล้วยิ่งทุกข์มาก เพิ่มพูนกิเลสมาก อันนี้ก็ไม่ควรทำ มันอาจจะสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราวประเดี๋ยวประดาว แต่ว่าความทุกข์อันเป็นผลพวงที่จะตามมานั้นมัน มากมายเหลือเกิน นะ สุขชั่วคราวอันนี้ก็ไม่ทำ นะแต่ถ้ามันจะเป็นสุขถาวรมันอาจจะทุกข์ในเบื้องต้นนะ อาจจะต้อง อดทน อาจจะต้องเสียสละ อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อย อาจจะต้องก้ำกลืน นะแต่ว่าผลมันก็คือความสุขที่ว่า มันยิ่งกว่า อันนี้ก็ควรทำนะก็เหมือนอย่างว่าเราขยัน ตั้งแต่ วัยรุ่นวัยหนุ่มวัยสาวนี่แหละนะเพื่ออะไรเพื่อว่าเอา เป็นอยู่วัยกลางคนไปอยู่ นะ อยู่วัยเกษียณไปก็จะได้มี เงินไว้ใช้ ในยามแก่เฒ่าอย่างนี้ แต่ถ้าเราไปขยัน ในแต่ถ้าวัยหนุ่มเรายังประมาทอยู่ ไม่อดทนไม่ขยันอย่างนี้มันก็ทำให้เราลำบาก ในช่วงวัยกลางคนหรือวัยแก่เฒ่าไป มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะไม่ได้ต่างกัน แต่ว่าให้เรานั้นได้ฝึกฝนตัวเองทุกวัน ได้พัฒนาตัวเองทุกวันจะเล็กจะน้อยจะมาก นะจะปานกลางอะไรก็ทำไปเถอะ นะขอให้เราได้สอดส่องอะไรที่มันเป็นประโยชน์ ก็ลงมือทำก็เลือกที่จะก้าว เริ่มที่จะก้าว ถ้าก้าวแรกไปเอามันไปเหยียบก้อนหินไปสะดุดตอไม้ นะไปขึ้นเนินลงเขามันก็จะได้รู้ นะเราก็จะได้ระมัดระวังในก้าวต่อไป อันนี้เราว่าให้มันได้เกื้อกูลอย่างนี้ ให้เราได้ทำหน้าที่ของตนของตนอย่างนี้ นะก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน